สวัสดีค่ะ พบกับผึ้งฟาร์มคุณลุงกะทิอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวานนะคะที่บอกว่าเห็ดนะคะ มันทะลุออกมานะคะ ยังไม่ได้เปิดก้อนเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาพาดูค่ะว่าเขาออกดอกแล้วเขาโตยังไงนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อันนี้จะให้ดูค่ะ จะเป็นก้อนเห็ดนะคะ ที่เราทำก้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราเตรียมที่จะนึ่งนะคะ วันพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ เราก็เอาใส่เข้าไปในเตานึ่งค่ะ เราก็จะนึ่งโดยใช้หม้อตัวนี้นะคะ ใช้แก๊สในการต้มน้ำแล้วเราก็เอาไอ้น้ำนะคะ เข้าไปในเตาค่ะ ทำการนึ่งค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นก้อนเห็ดที่เราหยอดเชื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราหยอดเชื้อวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เวลาที่เรานึ่งแล้วนะคะ ก้อนของเราก็จะออกสีน้ำตาลเข้มนะคะ แบบนี้ค่ะ แสดงว่าก้อนของเราสุกดีนะคะ แล้วก็ทำการหยอดเชื้อแล้วก็ปิดกระดาษค่ะ อันนี้เราก็หยอดไป หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนนะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูเห็ดนะคะ ที่เมื่อวานนะคะ อัดคลิปให้ดูนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ ตอนเย็นนี้เราก็จะเก็บได้แล้วค่ะ สวยไหมเอ่ย นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกก็กำลังพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นนี้เราก็จะเก็บแล้วนะคะ ถ้าเวลาเขาออกพร้อมกันแบบนี้นะคะ เวลาที่เขาพักก้อนเขาก็จะพักพร้อมกันค่ะ ค่ะ ก็ขนาดไซส์พอๆกันเลยนะคะ ถ้าออกแบบนี้นะคะ คนเพาะเห็ดก็จะดีใจค่ะ เวลาเก็บเห็ดเราจะได้เก็บพร้อมกันทีเดียวนะคะ แล้วเราก็จะได้มีรายได้เข้ากระเป๋าค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปกับภาพเห็ดสวยๆนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ